รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุนโดย คุณวรวรรณ ธาราภูมิ สนับสนุนโดยกองทุนบัวหลวงมิตรแท้ตลอดเส้นทางลงทุนโทร 02 674 6488 กด 8กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงนะครับ แล้วก็เชิญในการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราเอาไว้ด้วย จะได้เป็นทางเลือกในการที่จะฟังรายการของเรา ฟังสดก็ได้ ฟังย้อนหลังก็ได้ แล้วก็เป็นช่องทางในการเอาไว้ร่วมกิจกรรมดีๆกับเราก็ได้อีกด้วยนะครับ มาถึงช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับเป็นช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุน โดยคุณวรวรรณ ธาราภูมิ สนับสนุนโดยกองทุนบัวหลวง มิตรแท้ตลอดเส้นทางลงทุน 02 674 6488 แล้วกด 8 ส่วนทางเลือกในการลงทุนจากทางกองทุนบัวหลวงครับ กองทุนบัวหลวงเสนอขายกองทุนใหม่บัวหลวงธนสาร plus 13/19 อายุประมาณ 6 เดือน เสนอขายระหว่างวันที่ 10 จนถึง 22 เมษายนนี้ เป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในตราสารแห่งหนี้ต่างประเทศ และหรือเงินฝากต่างประเทศไม่น้อยกว่า 80% ของ NAV โดยจะลงทุนในตราสารหนี้ภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ สถาบันการเงินและหรือภาคเอกชน ในระดับ Investment Grade อายุประมาณ 6 เดือน ประมาณการผลตอบแทน 1.75% ต่อปี โดยกองนี้ลงทุนด้วยเงินลงทุนขั้นต่ำเพียง 10,000 บาท ที่ราคาเสนอขาย 10 บาทต่อหน่วยลงทุน เสนอขายระหว่างวันที่ 10 จนถึง 22 เมษายนนี้ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองทุนบัวหลวงโทร 02 674 6488 02 674 6488 แล้วกด 8 หรือธนาคารกรุงเทพทุกสาขาโทร 1333 ช่วงนี้ครับพี่ตู่ของเราคุณวรวรรณ ธาราภูมิ ประธานกรรมการบริหารบลจ.บัวหลวง และประธานกิตติมศักดิ์สมาคมบริษัทจัดการลงทุน พร้อมแล้วที่จะคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ สวัสดีครับพี่ตู่ครับ
สวัสดีค่ะพี่ยุทธ
ฉลาดคิดฉลาดลงทุนพบกับคุณผู้ฟังที่รักของเราหลังหยุดยาวสงกรานต์พี่ตู่เพิ่งกลับมาหมาดๆหรือเปล่าหรือว่าตกลงปักหลักอยู่ที่นี่ไม่ไปไหนครับพี่ตู่ครับ
ไม่ไปไหนค่ะ คือจะเป็นคนที่รักบ้านมาก ตอนนี้คือคงจะตามอายุนะ สมัยสาวๆเที่ยวเยอะเข้าป่าเข้าดอยไปใน
ใช่
ทะเลตกปลาเดี๋ยวนี้ไม่มีเลยก็เลยอยู่บ้านดีกว่าแล้วก็ร้อนมาก
อ๋อ ผมจำได้อะปีก่อนๆพี่ตู่ยังให้เทคนิคในการคลายร้อนไม่ว่าจะลงไปแช่ในอ่างแล้วก็เอาน้ำแข็งเทใส่แล้วก็
อ่าฮะ อ่าฮะ
กัดไอศกรีมพร้อมๆกันด้วย <laughs> ยังจำสูตรคลายร้อนได้อยู่เลย โอ้โห สูตรเฉพาะตัวแต่ว่าไม่สงวนลิขสิทธิ์ให้เอาไปใช้ได้ใช่ไหมฮะ
ไม่สงวนลิขสิทธิ์แล้วก็หน้าร้อนนี่นะพี่ยุทธ
ฮะ
งดพวกกะทิหน่อย
อ้าวทำไมฮะ
ความมันไงไอ้ความมันเนี่ยลดล้งไปหน่อยอาหารมันเนี่ยมันจะไปทำให้ยิ่งร้อนขึ้น
โอ อา อ๋อ
ลดพวกเนื้อสัตว์เนื้อแดงลงไปนิดนึงนะฮะ
อา
แล้วก็ไปเพิ่มพวก ผัก หรืออาหารน้ำ
อืม อา
และทุกครั้งที่ทุกปีพี่จะพูดเมนูก็คือต้มโคล้งปลากรอบ
อาใช่ๆ
มันมีความเผ็ดร้อนอะไรใช้ได้แต่มันไม่ทำให้ร่างกายร้อน
อ๋ออาๆๆพี่ต้องพูดว่าเรื่องอาหารไว้ใจพี่
ใช่เรื่องอื่นไม่สนใจแล้ว
<laughs> แต่ว่าในช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุนนี่ไม่ได้เลยเพราะว่าเราต้องเริ่มต้นกันที่
ค่ะ
IQ หรือว่า Investment Coach ซะก่อนใช่ไหมครับพี่ตู่ครับ
ค่ะของ Max King เขาบอกว่า คนที่ทำเงินได้ในตลาดขาขึ้น
อืม
มักจะคิดว่าเราเจ๋งลงทุนเก่ง
อ๋อแน่นอน <chuckles>
พอตลาดตกก็ไปโทษโชคลางโทษตลาดโทษกองทุนอย่าหลงผิดเอากำไรที่ทำได้เวลาตลาดเป็นขาขึ้นไปโยงความสามารถในการลงทุนและอย่าปล่อยให้การเคลื่อนไหวผันผวนของราคาหุ้นในตลาด มามีผลต่อการวิเคราะห์มูลค่าของบริษัท
อา
ประโยคสุดท้ายเนี่ย
ๆครับ
พี่เน้นนะฮะ
อืม
อย่าปล่อยให้การเคลื่อนไหวผันผวนของราคาหุ้นในตลาดมามีผลต่อการวิเคราะห์มูลค่าบริษัทอันนี้ก็เพราะว่าต่อไปเราไม่ได้เจอตลาดที่แบบเราเจอใน10
อา
ปีนะฮะ
อาไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้วล่ะ
นะปี2 ปีข้างหน้าเราจะไม่เจอ
ครับ
แบบนั้น
อืม
นะแต่มันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องโอ้โหตกใจกลัวไปหมด
ครับ
เมื่อเราจัดสรรสัดส่วนลงทุนที่เหมาะสมกับเราได้แล้วเนี่ย
อืม
นะในส่วนที่เป็นหุ้น เราก็ต้องเลือกตัวบริษัทค่ะถ้าเลือกได้บริษัทที่ยอดเยี่ยมแล้วราคามันจะเป็นยังไงเนี่ย
อา
มันไม่สำคัญ
ครับ
นะฮะราคาสำคัญตอนไหน
สำคัญตอนซื้อหรือเปล่าพี่ใช่ไหมซื้อหรือขาย
ใช่ตอนซื้อกับตอน
ขาย
ถูกต้อง
อา
ระหว่างทางที่เราถือนั้นสิ่งที่สำคัญไม่ใช่ราคา
อืม
มันก็คือมูลค่าที่แท้จริงของบริษัทนั้นๆค่ะ
ตอนเล่นได้ก็บอกเราเก่งแต่พอเสียปุ๊บรำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง
กองทุนแม่งทุก
<laughs> ชี้ไปคนอื่นหมดเลย
กองทุนทำ window dressing ตลาดทำไมไม่ดูไม่เคยโทษตัวเองอ่ะ
เออ ใช่ใช่นะอันนี้คือ IQ นะครับ Investment Coach นะครับในช่วงแรกของฉลาดคิดฉลาดลงทุน ซึ่งที่เรากำลังคุยอยู่เนี่ยครับพี่ตู่ครับ
ค่ะ
ผ่านพ้นการหย่อนบัตรลงคะแนน และอยู่ระหว่างรอทางคณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการอยู่ใช่ไหมครับพี่ตู่ครับ
ค่ะ
คือนอกจากประเทศไทยปีนี้ที่มีการเลือกตั้งแล้วเห็นว่าหลายๆแห่งเนี่ยก็มีการเลือกตั้งเช่นกันใช่ไหมครับพี่ตู่ครับ
อือฮึ
นะรอบบ้านเราเนี่ยใน สมาคมอาเซียนก็มีการเลือกตั้งอยู่หลายประเทศเหมือนกันนะครับก็เลยสงสัยว่าแล้วการเลือกตั้งในอาเซียนเนี่ยส่งผลอะไรกับเราบ้างกองทุนบัวหลวงเองเนี่ยผมจำได้ว่ามีกองทุนที่ลงทุนในอาเซียนโดยตรงหลายกองเหมือนกันใช่ไหมครับมีประเทศไหนบ้างครับที่มีการเลือกตั้งในปีนี้เฉกเช่นเดียวกับเราครับพี่ตู่
ใช่ อือฮึ ค่ะ สมาชิกอาเซียนอย่างอินโดนีเซียและก็ฟิลิปปินส์จะมีการเลือกตั้งใหญ่เหมือนเราเช่นกันในช่วงครึ่งแรกของปีนี้กูรูทั้งหลายก็มองว่าทั้งสองแห่งน่าจะได้รัฐบาลโฉมหน้าเดิมโดยธรรมชาติของช่วงเลือกตั้งเนี่ยจะมีนโยบายของรัฐบาลในช่วงก่อนเลือกตั้งที่จะส่งผลให้การใช้จ่ายของรัฐบาลพุ่งสูงขึ้น
อ่า
อุดหนุนโครงการโน่นนั่นนี่นะฮะโครงการส่วนใหญ่จะเป็นระยะสั้นด้วยนะฮะในช่วงก่อนเลือกตั้งเนี่ย
อ่า ครับ อืม
นะแล้วก็จะหนุนการจับจ่ายใช้สอยในประเทศได้คึกคักแล้วก็พอหลังเลือกตั้งแล้วก็จะยังคงมีแนวโน้มแบบนี้ต่อไปอยู่
อ่า
นะคะสิ่งที่เกิดอย่างนี้จะช่วยลดผลกระทบจากปัจจัยภายนอกที่มีต่อเศรษฐกิจโดยในปีนี้อาเซียนเขายังมีความท้าทายจากกระแสเศรษฐกิจโลกโดยเฉพาะเรื่องของการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีน
ครับ ครับ
นะซึ่งจีนตอนนี้ก็ออกมาตรการมาเยอะแยะแล้วนะที่จะช่วย
กระตุ้นเศรษฐกิจตัวเอง
พยุงการชะลอตัวนี้ให้มันโอเค
น่ะ
นอกจากนี้ล่าสุดนะฮะเมื่อไม่กี่วันมานะคะประมาณไม่ถึง2
ครับ
อาทิตย์ดีเนี่ย
อ่า
ก็มีข่าวคุณลุงไดโนทรัมป์ของเรา
<chuckles>
นะคะ
ครับ
ก็บอกมาว่าอยากจะกีดกันการค้ากับ EU
เปิดศึกใหม่อีก
พอมีข่าวนี้ออกมาณวันนั้นหุ้นต่างประเทศตกแต่ของเมืองไทยไม่ตก
อ๋อ
นะคะมันเป็นอะไรที่มันรบกวนอยู่ตลอดค่ะ
อ๋อ ครับ
ก็ต้องดู factor ตรงนั้นประกอบด้วย
นะครับทีนี้อยากให้พี่ตู่ช่วยขยายกลับมาที่อาเซียนหน่อยนะครับว่า
ค่ะ
เรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยโดยเฉพาะเอาจากอินโดนีเซียก่อนนะครับพี่นะครับที่บอกว่ามีโอกาสที่จะได้นะครับรัฐบาลหน้าตาคล้ายเดิมมาค่อนข้างสูงเนี่ยที่อินโดเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับพี่ตู่ครับ
ค่ะ ค่ะอินโดนีเซียเนี่ยเลือกตั้งในวันนี้คือ 17 เมษายน
อ๋อวันนี้เลยใช่ไหมฮะ17 เมษายนอ๋อ
ใช่ใช่ แล้วเราก็คาดว่าประธานาธิบดีของเขาชื่ออะไรจำได้ไหม
โจโควีจำได้แต่ชื่อเล่น <chuckles>
โจโควิโดโดเนี่ยนะคะเราเรียกย่อว่าโจโควีเราคาดว่าเขาน่าจะชนะเพราะคะแนนนิยมในตัวเขาเนี่ยสูง
อ่าครับ อืมอืม
คู่แข่งคนสำคัญคือพลโทปราโบโวซูบิยันโตเป็นคู่แข่งจากอีกพรรคหนึ่งแล้วก็เป็นคู่แข่งคนเดิมในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา
ครับ อ๋ออ๋อ
พลโทปราโบโวซูบิยันโตเนี่ยนะคะเขาเป็นอดีตบุตรเขยของประธานาธิบดีคนที่เรารู้จักกันเยอะเลยอินโดนีเซียนึกชื่อออกไหม
ครับ ประธานาธิบดีที่ครองตำแหน่งยาวนานของอินโดนีเซียก็น่าจะเป็นประธานาธิบดีซูฮาโตใช่ไหมครับพี่ตู่ครับเดา
ใช่ใช่ครองตำแหน่งยาวนาน32
อ๋อ
ปี
ครั้งนี้ก็แสดงว่าท่านประธานาธิบดีโจโควิโดโดก็จะเจอกับคู่ปรับคนเดิมใช่ไหมฮะ
ผู้ปรับคนเดิมและเราก็คาดว่าโจโควีเขาจะชนะนะฮะ
อ่า ครับทีนี้เขาแข่งกันในเรื่องอะไรบ้างนะใช่เรื่องปากท้องประชาชนแบบป้ายหาเสียงในบ้านเราหรือเปล่าครับพี่ตู่ครับยังเป็นเรื่องนี้ไหมฮะคล้ายกันไหมคล้ายกันไหม
ใช่
เออ
อย่างนี้เขาเน้นหนักไปที่ประเด็นเศรษฐกิจนับตั้งแต่โจโควีก้าวเข้าสู่ตำแหน่งในปีพ.ศ. 2557 เนี่ย
ครับ
โจโควีเขามุ่งนโยบายพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
อืม
แล้วก็ใช้งบประมาณพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานไปกว่า 1,800 ล้านล้านรูเปีย
โอ้โฮ
นะคะ ซึ่งมากเป็น2เท่าของงบประมาณก่อนที่โจโควี
อื้อฮือ
จะมาเป็นประธานาธิบดีกว่า10ปีรวมกัน
โอ้โฮเยอะจริงๆ <chuckles> เยอะจริงๆครับ
ช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยเขาสร้างถนนรวมกัน782กิโลเมตรเกือบเท่ากับระยะทางถนนของอินโดนีเซียที่ก่อสร้างกันมานานกว่า40ปีก่อนจะมีรัฐบาลโจโควีพอมีถนนนะฮะความเจริญการพัฒนาการค้าขายระหว่างกันมันไปถึง
ครับ อา ครับ
แม้ว่านโยบายของโจโควีเนี่ยจะส่งผลต่อการพัฒนาของอินโดนีเซีย
ครับ
แต่ฝ่ายค้านก็ต้องบอกวิพากษ์วิจารณ์ว่าใช้จ่ายงบมากเกินไป
อื
เดี๋ยวจะมีปัญหาหนี้ทางการคลังได้ในอนาคตอันนี้เป็นธรรมดา
มๆๆ อ๋อก็ถูกฝ่ายค้านแย้งเหมือนกันก็ใช้จ่ายอย่างเงี้ยนะมันใช้งบไปเยอะเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องหนี้ใช่ไหม
นอกจากนี้ปีที่แล้วเนี่ยโจโควียังเผชิญกับความท้าทายทางเศรษฐกิจเงินรูเปียเขาอ่อนค่าลงไปมาก
ครับ อา ครับ
รัฐบาลเขาก็พยายามดำเนินการต่างๆทั้งขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย
อืม
กำหนดนโยบายเพื่อชะลอการนำเข้าสินค้าเพื่อลดการขาดดุล
อ๋อ
นะฮะส่งผลให้ค่าเงินรูปีกลับมามีเสถียรภาพมากขึ้นเมื่อต้นปีนี้เอง
ครับ อา อ๋อนะครับก็เท่ากับแก้สถานการณ์รูเปียะที่อ่อนค่าลงไปให้กลับคืนมาได้
นะ แก้ได้ถูกจุด
อา
นะฮะ
อา
แล้วก็รัฐบาลก็มีความระมัดระวังทางด้านการคลังเป็นอย่างมากคือทำอะไรไปเนี่ยเขาทำแบบโปร่งใส
ๆครับ อา
แล้วก็มีเหตุมีผล
พี่ตู่ก็เลยมองว่านี่แหละมีโอกาสสูงที่น่าจะได้รัฐบาลใหม่หน้าตาคล้ายรัฐบาลเดิมใช่ไหมครับพี่ตู่สำหรับอินโดนีเซีย
นะฮะ ใช่นะฮะถ้าการเลือกตั้งไม่พลิกความคาดหมาย
อา ครับ
เส้นทางการเป็นประธานาธิบดีของโจโควีครั้งที่2เนี่ยอาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้าง
อา ครับ
เพราะว่าแม้ว่าผลการสำรวจคะแนนนิยมของเขานำโด่ง
อืม
แต่การแข่งขันครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่จะเลือกตั้งสมาชิกสภานิติบัญญัติกับเลือกตั้งประธานาธิบดีในวันเดียวกันของเขาเนี่ยเป็นระบบเลือกตั้งตัวประธานาธิบดีโดดๆนะก็เลยไม่รู้ว่าพอมีสองอันพร้อมกันเนี่ยจะกระทบต่อการลงคะแนนหรือพันธมิตรการทางการเมืองของเขาอย่างไรหรือเปล่า
ใกล้เคียง อืมอืมๆ ครับ นะครับอันนี้คือที่อินโดนีเซียแล้วก็มีโอกาสที่ท่านประธานาธิบดีโจโควีจะกลับมาถ้าไม่เกิดการพลิกล็อกซะก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากอินโดนีเซียแล้วมีที่ไหนอีกซึ่งกำลังจะมีการเลือกตั้งเร็วๆนี้ครับพี่ตู่ครับ
ค่ะก็คือฟิลิปปินส์ค่ะ
ฟิลิปปินส์รู้สึกจะเป็นการเลือกตั้งกลางเทอมใช่ไหมครับพี่ตู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาจะเลือกตั้งในวันที่ 13 พฤษภาคมนี้
อ๋อ
จะสรรหาสมาชิกวุฒิสภาจำนวน 12 ที่นั่งจาก 24 ที่นั่ง
อืมอืมๆ
นะคะแล้วก็เลือกตั้งสสทั้งหมด 297 ที่นั่ง
ครับ
ประเทศเขาก็ขนาดประเทศพอๆกับเราจำนวนประชากรเขามากกว่าเราและเป็น100
ครับ
ล้านคนและของเรา 67 ล้าน
อืม อา
นะฮะอันนี้คาดว่าพรรค PDP ลาบันของดูเตอร์เต้
อืม
จะยังคงครองที่นั่งในสภาไว้ได้แล้วก็ประธานาธิบดีโรดริโกดูเตอร์เต้เนี่ยน่าจะยังคงได้รับความนิยมจากชาวฟิลิปปินส์แม้เขาจะเป็นคนที่แข็งกร้าว
ครับ ครับ
ปากร้ายใช้นโยบายเด็ดขาดในการประกาศสงครามกับยาเสพติดแต่มันก็เป็นที่พอใจของชาวฟิลิปปินส์ทีนี้มาด้านเศรษฐกิจฟิลิปปินส์เป็นยังไง
ครับ เท่าที่พอติดตามข่าวสารเนี่ยเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยน่าจะเป็นปัญหาอยู่บ้างหรือเปล่าครับพี่ตู่ครับใช่ไหมครับ
ค่ะปีที่แล้วเนี่ยค่ะเงินเฟ้อพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์จากมาตรการปฏิรูปภาษีเพื่อหาเงินไปลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเหมือนกัน
อืม ครับ
นะฮะอาเซียนมีขยับด้านโครงสร้างพื้นฐานมากแต่รัฐบาลของดูเตอร์เต้นะคะก็แก้ไขปัญหาได้
อืม
ทำให้อัตราเงินเฟ้อในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ครับ
ลดลงมาสู่กรอบกำหนดของธนาคารกลางฟิลิปปินส์ไปแล้ว
ต้องถือว่าจัดการได้แก้ได้อะ <chuckles>
ใช่ค่ะนั้นเศรษฐกิจภายใต้การนำของดูเตอร์เต้ในระยะ2ปีที่ผ่านมาก็ยังคงมีโมเมนตัมในการเติบโตที่ดี
อืม ครับ อืม
จากแรงหนุนของการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานและการบริโภคภายในประเทศ
ครับ
GDP ใน2ปีที่ผ่านมานะฮะขยายตัว 6.7% กับ 6.3% ตามลำดับ
ครับ
ขยายดีที่สุดเป็นอันดับ2ในอาเซียนรองจากประเทศอะไรเอ่ย
เวียด เวียดนามเปล่าครับพี่
ถูกต้องนะฮะ
อ๋อ อื้อฮือ
คาดว่าหลังเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
ดูเตอร์เต้ก็น่าจะบริหารประเทศได้อย่างต่อเนื่องตามแนวทางที่วางไว้เดิม
อา ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือรัฐบาลเนี่ยนะฮะ
ครับ
ได้ผ่านร่างงบประมาณประจำปีนี้เอาไว้ก่อนเลือกตั้งกลางเทอมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ โอ้โฮฟังดูแล้วใสๆ <chuckles> ใสๆนะทั้งฟิลิปปินส์ก็ดีและอินโดนีเซียก่อนหน้านี้ก็ดีเนี่ยฟังดูแล้วก็น่าจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดคิดใช่ไหมครับถ้าไม่เกิดพลิกล็อกพูดง่ายๆนะครับนโยบายเศรษฐกิจก็น่าจะเกิดความต่อเนื่องเพราะว่ามีโอกาสสูงที่รัฐบาลเก่าเนี่ยก็น่าจะกลับมาคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้ใช่ไหมครับพี่ตู่ครับดูตามแนวๆแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะในการลงทุนเนี่ยนะคะเราก็ต้องดูเรื่องนี้ว่านโยบายเศรษฐกิจของประเทศน้องประเทศนี้เนี่ย
อืม
มันก็ต้องนำโดยนักการเมืองที่เป็นรัฐบาล
ครับ อา
จะยังดำเนินต่อได้ไหม
ครับ
การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในอินโดและฟิลิปปินส์เนี่ย
ครับ
จะช่วยกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศ เพราะ
อืม
มีการใช้จ่ายจากภาครัฐนะฮะก่อนเลือกตั้ง
ครับ อืม
แล้วก็การบริโภคมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงของการเลือกตั้งนะฮะนอกจากนี้ความแข็งแกร่งดังกล่าวเนี่ยพี่เชื่อว่ายังจะไปต่อหลังเลือกตั้งด้วย
ครับ ครับ อ๋อ
นะฮะเพราะว่าถ้าเป็นการบริหารประเทศของรัฐบาลชุดเดิมเขาก็จะเร่งจ่ายงบประมาณให้เป็นไปตามแผนที่ได้อนุมัติไปก่อนหน้านี้ได้
เออๆๆ อืม
ดังนั้นกองทุน B อาเซียนของเรา
อา
นะฮะก็ความกังวลในเรื่องของการเลือกตั้งของฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียเนี่ยจึงไม่น่าจะเป็นประเด็น
ครับ อืมนะครับเพราะฉะนั้นกองของทาง บัวหลวงที่ลงทุนในอาเซียนนะครับจำชื่อไว้ให้ดีนะครับ <laughs> กอง B อาเซียนของกองทุนบัวหลวงกองนี้นี่เองใช่ไหมครับพี่ตู่ครับ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าการลงทุนในอาเซียนก็ยังคงอยู่ในระดับที่ยังคงน่าสนใจอยู่ใช่ไหมครับพี่ตู่ครับถ้าจะสะท้อนผ่านทางสองประเทศเนี่ย
Rising อาเซียนไงฮะ
อ๋อ
Rising Asia Rising อาเซียนทางตะวันตกกับมันเป็น sunset แล้ว
อ่า
ตะวันตกสมชื่อเลยอ่ะ
ครับตกไปแล้วนะ
<laughs> ของเราตะวันขึ้น
อ๋อนะ
นะคะเป็นการ growth เป็นการอะไรแต่ว่าความผันผวนจะมีมากมีมาก
ครับ อ่า
นะเพราะนั้นต้องลงทุนยาวแล้วก็อย่าเกรงกลัวระหว่างทางอย่าสนใจราคาระหว่างทางค่ะ
ครับ อ่า ครับนะครับแม่นี่เป็นภาพนะครับของประเทศในอาเซียนที่ก็จัดการเลือกตั้งในปีนี้เช่นเดียวกับเรานะครับสะท้อนผ่านกรณีศึกษาของทั้งอินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับมีมาฝากกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสนใจลงทุนในตลาดหุ้นอาเซียนอย่าลืม
อ่าฮะ ค่ะ
B อาเซียนของกองทุนบัวหลวงนะครับนะฮะทีนี้สัปดาห์หน้าครับพี่ตู่ครับคงต้องนะครับอยากให้พี่ตู่คุยถึงเรื่องจัดพอร์ตลงทุนซะหน่อยครับหลายคนบอกว่าเนี่ยนะผ่านไตรมาสแรกไปแล้วผ่านเลือกตั้งไปแล้วกำลังจะมีรัฐบาลชุดใหม่เนี่ยพอร์ตลงทุนของเราควรจะขยับไหมควรจะปรับเปลี่ยนไหมหรือว่าหลักการหลักๆในการจัดพอร์ตการลงทุนของคนแต่ละช่วงอายุเนี่ยเดิมเขาบอกว่ามันไม่เหมือนกันไม่ใช่เหรอยิ่งอายุเยอะยิ่งต้องรับความเสี่ยงน้อยๆเนี่ยหลักการจริงๆของการจัดพอร์ตลงทุนของคนแต่ละวัยเนี่ยมันจะเหมือนหรือจะต่างกันอย่างไรพี่ตู่พอจะให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับเรื่องนี้ในวันพุธหน้าเนี่ยพอไหวไหมครับพี่ตู่ครับ
<laughs> อืม ค่ะ ได้เลยนะคะเพราะว่าจริงเราคุยเรื่องอุปนิสัยของแต่ละเจนกันไปแล้วเมื่อคราวก่อนๆนะฮะแต่เราลืมพูดถึงเรื่องแล้วการลงทุนของแต่ละกลุ่ม
อ่า ใช่ใช่ ครับ ใช่ใช่
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นพุธหน้าครับฉลาดคิดฉลาดลงทุนมาดูว่าแต่ละเจเนอเรชันควรมีพอร์ตการลงทุนแบบไหนควรจัดพอร์ตอย่างไรในวันพุธหน้านะครับสัปดาห์นี้เวลาหมดแล้วขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับพี่ตู่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ยุทธ
สวัสดีครับ ครับพี่ตู่คุณวรวรรณ ธาราภูมิประธานกรรมการบริหารบลจ.บัวหลวงและประธานกิตติมศักดิ์สมาคมบริษัทจัดการลงทุนมาคุยกับเราเป็นประจำนะครับในช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุนโดยพี่ตู่วรวรรณ ธาราภูมิสนับสนุนโดยกองทุนบัวหลวงมิตรแท้ตลอดเส้นทางลงทุน 02 674 6488 แล้วกด 8 ข่าวดีจากทางเกษตรครับ ราคาเบาใจไกลเบาหวานถึงเวลาที่คนไทยจะมีสุขภาพดียิ่งขึ้นเพราะข้าวกข43ตราเกษตรลดราคาเหลือเพียง55บาทต่อกิโลกรัมที่เซเว่นอีเลฟเว่นในเขตกรุงเทพและปริมณฑลจนถึง24เมษายนนี้เท่านั้นนะครับผลิตภัณฑ์ตราเกษตรพร้อมเสิร์ฟสุขภาพดีที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำหรือสั่งไปส่งที่บ้านได้ที่ร้านตราเกษตรออนไลน์ Lazada หรือที่ Shopee ร่วมก้าวเพื่อสุขภาพลดความเสี่ยงเบาหวานและโรคอื่นๆที่ตามมาปรับเปลี่ยนชีวิตง่ายๆด้วยข้าวกข43ตราเกษตรทางเลือกเพื่อสุขภาพเพราะตราเกษตรเชื่อมั่นว่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร และทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงจันทร์ถึงศุกร์เราพบกันที่นี่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปวันนี้เวลาหมดแล้วผมยุทธนาลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุนโดย คุณวรวรรณ ธาราภูมิ สนับสนุนโดยกองทุนบัวหลวงมิตรแท้ตลอดเส้นทางลงทุนโทร 02-674-6488 กด 8รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน